โปรแกรมต่างๆที่ Destiny Clinic ของพี่แอฟเป็นไงบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะคุยถึงเรื่องโปรแกรมต่างๆนะครับ ถามพี่แอฟหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้พี่แอฟทำอะไรอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้เหรอคะทำเยอะมาก
ใช่ไหมฮะ
เบลอไปหมดเลย
ผมผมดูแบบติดตามผลงานพี่แอฟมาค่อนข้างเยอะพอสมควร
อ่า ก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ค่ะ แล้วก็ถ่ายละครแบบเยอะมากเพราะว่าเขาจะเร่งปิดกล้องค่ะ
อ่า
แล้วก็ยังมีงานพิธีกรสามแซ่บค่ะ นี่เมคอัพสามแซ่บอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยโอ้โห
มอสเพื่อนเกลค่ะอยู่นี่ค่ะ <laughs> มีแฟนคลับ
<laughs> มาให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะมาให้กำลังใจที่นี่ค่ะค่ะ
โอ้โห ก็คือนอกเหนือจากเอ่อเป็นพิธีกรแล้วยังเป็นในส่วนของงานแสดงด้วยที่ตอนนี้มีให้เราได้ติดตามกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราเห็นพี่แอฟทำงานหนักขนาดนี้แบบวิ่งงานเยอะมากๆทำงานเยอะมากๆ แต่ความออร่าความกระจ่างใสความสวยยังแบบไม่ตกลงไปเลยมีแต่เพิ่มขึ้นพี่แอฟมีเคล็ดลับยังไงครับ
ปากหวานเหมือนเดิม
อันนี้เรื่องจริงครับ
เคล็ดลับคือโดนฉีดยาบ่อยๆแบบนี้ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะดีเอง
<laughs> ป้ายยาบ่อยๆเลย
ถูกใช่ค่ะ ก็จริงๆก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานหนักขนาดนี้อาจจะได้ดีกว่านี้อีกนะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คือเราก็ไปตามสถานการณ์ค่ะ ช่วงนี้งานเยอะพักผ่อนน้อย แต่เราก็ทำเต็มที่ในเรื่องของการดูแลตัวเองเอาเป็นว่าตั้งแต่จากภายในถึงภายนอกเลยค่ะ
นะ
อะไรที่เราพยายามแบบช่วยตัวเองได้ เช่นการแบบโอเคทานอาหารที่มีประโยชน์ พยายามพักผ่อนให้ให้มากที่สุดเท่าที่พอจะเป็นไปได้นะคะเอ่อดื่มน้ำมากๆ
ครับผม
พยายามไม่เครียด
นะ
ถึงแม้สุดท้ายเราก็ต้องเครียดเรื่องงานอยู่ดีเนาะ แต่แล้วก็ถ้ามีจังหวะที่ว่างเมื่อไหร่แม้จะเพียงน้อยนิด
นิดหน่อย
คือตอนนี้แอฟคงหาวันที่ว่างทั้งวันเลยจริงๆอ่ะ มันไม่มีเลย
ยาก
เพราะเป็นช่วงสิ้นปี
ใช่ไหม
แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงคงเป็นเหมือนเหมือนกันว่าช่วงปลายปีแบบนี้ทุกคนจะยุ่งมาก ใช่ไหมคะ ต้องเคลียร์งานเคลียร์อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาว่างแค่นิดๆหน่อยๆ เอาเป็นว่าเอาแค่พักเที่ยงอ่ะแอฟก็เลือกที่จะทานข้าวในรถ
ครับ
แล้วก็มาหาเวลาดูแลตัวเอง
โอ้โห
วิ่งมา Destiny Clinic มาดริปวิตามินก็ได้ มาทำทรีทเมนต์ก็ได้ แป๊บเดียวแล้วกลับไปทำงานต่อได้เลย
ตอบโจทย์มากๆพอพี่แอฟพูดถึงเรื่องระยะเวลาจริงๆ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่แนะนำมากๆ เพราะว่าในยุคนี้อย่างที่พี่แอฟบอกว่าคนเราทำงานค่อนข้างเยอะเนาะทั้งแบบทำงานด้วยคิดเรื่องงานเครียดเรื่องงานต่างๆนะครับ การที่เรามาเข้ารับบริการที่คลินิกก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ มันเป็นช่วงที่โอเคเหมือนเราไปสปาค่ะ ได้ผ่อนคลายด้วย แล้วก็แอฟรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องรออ่ะ ไม่ต้องแบบนั่งตั้งใจว่า เอ้ย เอ่อ ต้องวันนี้ทั้งวันที่เราจะกลับไปใช้เวลาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือว่างเมื่อไหร่ทำเลยค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
แล้วมัน แล้วมันจะได้ความสม่ำเสมอ แอฟเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าเราจะมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยขนาดไหนหรือคุณหมอจะเก่งขนาดไหน
ครับผม
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ทำอย่างสม่ำเสมอ มันก็ยากที่จะ ที่จะ
ที่มันจะดี
<laughs> ยากที่จะคงสภาพ
ใช่ใช่ที่ที่จะให้แบบว่ามันเป็นเหมือนการ maintain แล้วให้มันดีแบบนี้ต่อไปได้เนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็แอฟเชื่ออีกอย่างเรื่องของหนึ่งคือความสม่ำเสมอ สองคือมันต้องเสริมซึ่งกันและกัน คือสุดท้ายแล้ว ถ้ามาถามแอฟว่าเพื่อนจะถามแอฟเยอะนะคะที่ Destiny Clinic ทำเครื่องอันไหนหรอดีที่สุดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แอฟเชื่อว่าไม่มี คือมันต้องเสริมกันละกัน เช่นของแอฟนะคะ ถ้าถ้าสูตรปกติก็อ่ะต้องดริปวิตามินด้วยบวกกับทำเครื่องด้วย
ครับ
เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็มันเป็นคนละตอบตอบโจทย์คนละด้านกันอะไรแบบนี้ค่ะ
คนละเป้าหมายอ่า
ต้องช่วยเสริมซึ่งกันและกัน
เหมาะกับ เหมาะกับเขาเรียกอะไรครับไลฟ์สไตล์หรือโจทย์ในเรื่องของการวางแผนการดูแลสุขภาพที่แตกต่างกันเนาะดีมากๆเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่อยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนนะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่านี่แหละคำถามที่เจอบ่อยที่สุดเวลาเราเราไปเจอเพื่อนๆหรือคนรอบๆตัวเขาจะถามเราเสมอว่าเครื่องไหนดีที่สุดโปรแกรมไหนดีที่สุดเราจะแนะนำเสมอว่ามันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราแต่อันไหนที่เหมาะกับเราอยากจะให้เราเดินเข้ามาหา consult พี่ๆนะทุกๆท่านที่อยู่ในงานนี้ก่อนได้เพราะว่าเขาจะมีตัวเทคโนโลยีในการตรวจเช็คก่อนว่าผิวของเราตอนนี้เหมาะกับการดูแลแบบไหน
นี่เลยค่ะเครื่องนี้เลยค่ะ
นี่เลยครับโอ้โห สุดยอดมากและที่สำคัญในงานนี้เรายกเครื่องนี้นะครับมาให้ตรวจเช็คกันไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับพี่แอฟเพื่อที่จะได้รู้